คุณเคยรู้สึกเมื่อยไหล่ คอแข็ง หรือล้าหลังจากการนั่งทำงานนานๆไหมคะ บางครั้งอาการปวดเมื่อยมันก็ไม่ยอมหาย
วันนี้ฉันตัวแทนของหมอแตนอยากมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมนวดเพื่อสุขภาพจึงสำคัญและทำไมลูกค้าหลายคนถึงเลือกกลับมานวดที่บ้านเจ๊แตนซ้ำๆ
แฟนนวดทีเหมือนโดนซ้อม
มานวดแก้อาการกับหมอแตนดีกว่าค่ะ ที่บ้านเจ๊แตนนวดเพื่อสุขภาพจันทบุรีสบายกว่าเยอะ
เริ่มจากบริการแรกนะคะนวดน้ำมันแก้อาการ บริการนี้เหมาะกับทุกคนที่มีอาการปวดเมื่อยไม่ว่าจะเป็นคนทำงานออฟฟิศที่นั่งนานๆ คนทำสวนผลไม้ที่ใช้แรงเยอะพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องยืนทั้งวัน หรือช่างเจียระไนพลอยที่ต้องใช้กล้ามเนื้อแขนและหลังตลอดเวลา น้ำมันนวดที่ใช้จะช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวลึกลดอาการเมื่อยล้าผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ราคาเพียงชั่วโมงละห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาคือนวดหินหิมาไลใช้หินเกลือแท้จากเทือกเขาหิมาไลที่มีแร่ธาตุช่วยปรับสมดุลในร่างกายบำรุงผิวพรรณและลดความเครียด ความร้อนจากหินจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีร่างกายอบอุ่นผ่อนคลาย ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อชั่วโมงค่ะ ต่อด้วยนวดหินภูเขาไฟเหมาะกับคนที่กล้ามเนื้อตึงลึกนอนไม่หลับหรือเมื่อยจากการใช้แรงหนัก หินภูเขาไฟจะให้ความร้อนลึกช่วยคลายเส้นอย่างทั่วถึง ราคาเพียง แปดร้อย บาทต่อชั่วโมงค่ะ และอีกหนึ่งบริการยอดนิยมอบสมุนไพรสด สี่สิบห้า นาทีต่อด้วยนวดคอบ่าไหล่รวมทั้งหมด หกสิบ นาที ราคาเพียง หนึ่งพัน บาทต่อคอร์สเท่านั้น สมุนไพรของเราสดใหม่ทุกครั้งและใช้ครั้งเดียวทิ้งไม่ใช้ซ้ำเด็ดขาด เพื่อความสะอาดและปลอดภัยของลูกค้าค่ะ
การอบไอน้ำสมุนไพรสด ช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย เปิดรูขุมขนให้ผิวสะอาดสดใส ช่วยผ่อนคลายกล้ามอบสมุนไพรเสร็จ เติมความผ่อนคลายให้หัวใจ กลิ่นสมุนไพรหอมอ่อนๆ ช่วยให้ร่างกายเบาสบายและจิตใจสงบ
สำหรับใครที่อยากให้กล้ามเนื้อคลายก่อนนวด เรามีบริการอบไอน้ำ ยี่สิบ นาทีราคา ห้าร้อย บาท ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นผิวเปิดรูขุมขนทำให้การนวดต่อจากนั้นได้ผลลึกและสบายยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะปวดเมื่อยจากการทำงานใช้แรงหรือแค่อยากให้ร่างกายสดชื่นอีกครั้ง หมอแตนยินดีต้อนรับที่บ้านเจ๊แตนร้านนวดเพื่อสุขภาพจันทบุรีนะคะ ร้านของเราอยู่เลียบคลองภักดีรำไพห่างจากสถานีตำรวจภูธรจันทบุรีแห่งใหม่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ใกล้เซ็นทรัลจันทบุรีและโรงพยาบาลสิริเวชจันทบุรีเดินทางสะดวกมากค่ะ ถ้ามีอาการปวดเมื่อยอย่ารอให้ลุกไม่ไหว มานวดกับหมอแตนดีกว่าค่ะ โทรจองได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห้า หก ห้า เก้า แปด เก้า หรือว่ามาที่ร้านได้ทุกวันนะคะ หมอแตนนวดด้วยใจใส่ใจทุกอาการ เพราะเราเชื่อว่าการนวดที่ดีคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีค่ะ
คุณกำลังเผชิญกับอาการปวดเรื้อรังเหล่านี้อยู่หรือไม่ ปวดคอ ไหล่แข็ง ปวดหลังจากออฟฟิศซินโดรม อาการปวดที่รบกวนชีวิตประจำวันของคุณ
วันนี้ฉันตัวแทนของหมอแตนอยากมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมนวดเพื่อสุขภาพจึงสำคัญและทำไมลูกค้าหลายคนถึงเลือกกลับมานวดที่บ้านเจ๊แตนซ้ำๆ